สองดอกแรกแหกมันครับ เข้ามาสายๆ เนาะมื้อนี้ครับ ครับ สองจุ่มครับ ปื๊ดครับ เผิ้งไข่ครับน้อง อู้ ปื๊ดครับ หลงเหลือเนาะครับเนาะ เห็ดระโงกแดงครับ ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันในช่วงบ่ายๆ ครับ ในบ่ายวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ครับ ครับ วันนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดครับ ในช่วงสายๆ เนาะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจใส่ปุ๋ยข้าวเนาะครับ ก็ออกมาภูครับ เข้าป่าเนาะ มาส่องเบิ่งเห็ดครับ มื้อนี้สิพ้อเห็ดหยังเนี่ยก็ไปลุ้นรับชมนำกันครับ ไปครับ สองดอกแรกแหกมันครับ เข้ามาสายๆ เนาะมื้อนี้ครับ ก็ยังมาพ้ออยู่ครับพี่น้อง สองจุ่มครับ งามครับครับผม เอ้ย ครับ บานเบิดพี่น้อง เหลือจุ่มให้เก็บอยู่จุ่มหนึ่งครับ ก็ยังดีกว่าบ่ได้เนาะครับ แต่จุ่มหนึ่งก็ดีกว่าบ่ได้ครับ จุ่มน้อยๆ ครับ ไข่หนึ่งครับ อาจจะเป็นระโงกขาวครับพี่น้อง ระโงกขาวเหรอครับ ไข่หนึ่งเนาะ คือมันเป็นจังซี่ล่ะครับ ดอกเดียวบ่เหลียวแลเลยเนาะ โอ้ย เบิ่งหน่อยครับ ดอกเดียวครับ ระโงกเหลืองครับ ปื๊ดครับ เผิ้งไข่ครับน้อง อู้ อู้ แต่ดอกงามๆ เลยครับ อู้ ออกไปเทิงพุ้นครับพี่น้อง ปื๊ด งามครับครับ ไม้นี่บ่ได้มายามเป็นปีแล้วครับ ไม้นี่บ่ได้มาเนาะ ป๊าด สุดยอดแฮงครับ พี่ครับ มานี่ครับพี่น้อง โอ้โห โพดโพครับ หนุ่มงามครับ ปื๊ด พอแกงเลยครับหม่องนี้เนาะ นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับ เอ้ย ครับ ป๊าด เสือมันเลยครับ กำลังน้อยๆเลยครับ โอ้ย หัวหลุดครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งดอกนี้เนาะ งามขนาดครับ ดอกหนึ่งครับ หมู่เดียวกันครับ ออกยายมานี่เนาะ พี่ครับ ออกมาพี่ครับ ดอกนี้แมงเพิ่นกินเนาะครับเนาะ งามอยู่ครับ สองดอกครับ น้อยๆงามเลยครับ อืดครับ หลงเหลือเนาะครับเนาะ เห็ดระโงกแดงครับ แดงดงครับ ครับ ครับ ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง พอส่ำนี้แหละครับ เห็ดเริ่มอึดแล้วเนาะช่วงนี้ครับ ระโงกเหลืองครับ จุ่มหนึ่งครับ บานเบิดครับพี่น้อง เนี่ยครับ โอ้ แต่เสียดายเนาะ พุดครับ หมู่นี้เนาะ ได้สองดอกแล้วครับ เพราะมันบานเบิดแล้วเนาะ ไปครับ ครับ สองจุ่มครับ ระโงกเนาะครับเนาะ โงกขาวครับ ครับ สองดอกห่างๆครับ ระโงกนะครับ สองจุ่มครับ ครับ กอแดงครับ แดงกอครับ ดอกน้อยครับ แต่ว่าก็งามอยู่ครับ กอแดง แดงกออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งงามอยู่ครับ ครับ เห็ดหยังเนาะพี่น้อง โอ้ ขาวดินครับ สามดอกงามอยู่ครับ ปกใบตองไปเลยครับ ขาวดินดอกอวบดีแฮง แดงน้ำหมากครับ โอ้ ดอกงามแฮง ออกมาที่ดอกหนึ่งครับ ปูขาวอวบครับ ไข่งามแฮงครับ ดอกน้อยถมไปเนาะครับ ดอกหนึ่ง แดงน้ำหมากครับ ขางามอวบเลยครับ ผึ้งแดงครับ ดอกหนึ่ง โอ้ ขาสวยแฮงครับ งามครับ ดอกหนึ่งครับ มาลีออกจั่งใดเนาะ เนาะ ป๊าด ดอกอวบแฮง อวบงามครับ ขาวดินดอกงามแฮงครับ ขาวดินดอกงามแฮงครับ ออกมาพี้ดอกหนึ่งครับ โอ้ พอได้อยู่ครับดอก ป๊าด ดอกงามแฮงครับ ขาวดินเนาะ ป๊าด ตรงน้ำผลครับ งามขนาดเลยพี่น้อง ขาดเบิดเลยครับพี่น้อง ปื้ย ผมก็สิได้เดินทางออกมาบ้านแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งผลงานนำกันครับ เข้าป่าช่วงสายๆเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงานมื้อนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ได้อยู่ครึ่งตาอยู่ครับเนาะ พอเกลี้ยงอยู่ครับ เข้ามาช่วงสายๆเนาะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจนฮอดช่วงท้ายคลิปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็เห็ดก็พอแกงอยู่เนาะครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ